ผู้ที่อยู่ในประกันตนกันแน่นะคะบ่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ นะคะ ตอนนี้นะคะ มีโครงการดีๆออกมาถือว่าเป็นซีซั่นสองนะคะ ในการที่จะเป็นปล่อยสินเชื่อเรื่องของที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ นั่นก็คือโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยซีซั่นสองนะคะ เพื่อผู้ประกันตนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวงเงินนะคะให้บ่เกินไร่ละ สองล้านบาทนั่นเองค่ะคุณสมบัตินะคะของสินเชื่อก็คือว่าสถานะผู้ที่อยู่ในหลักประกันสุขภาพหรือว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า หรือว่ามาตรา สี่สิบ หากเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็ต้องส่งเงินสมทบต่อเนื่องบ่น้อยกว่าหนึ่งปีก่อนเดือนที่ขอสิทธิ์ค่ะ โดยผู้ประกันตนที่เข้าร่วมโครงการก็จะต้องบ่มีภาระผ่อนที่อยู่อาศัยในปัจจุบันที่นี่นะคะเบิ่งคุณสมบัติกันแล้วมาเบิ่งเรื่องของขั้นตอนและก็วิธีการดำเนินการนะคะ โดยผู้ประกันตนก็ต้องขอหนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตนแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ เอส เอส โอ Plus ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เมื่อได้ตัวนี้แล้วนะคะก็ไปยื่นขอสินเชื่อกับธนาคารได้ตามวันที่ระบุในหนังสือรับรองพร้อมกับเอกสารประกอบการยื่นขอสินเชื่อตามที่ธนาคารกำหนด ผู้ประกันตนที่ได้รับหนังสือรับรองเป็นคิวสำรอง สามารถตรวจสอบการเรียกคิวได้ตามช่องทางที่แจ้งในหนังสือรับรอง และก็ยื่นขอสินเชื่อตามช่วงวันที่มีการประกาศแจ้งนั่นเอง โดยการพิจารณาสินเชื่อจะเป็นไปตามระเบียบของธนาคาร ระยะเวลาของสินเชื่อก็คือตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนฮอด สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนกว่าวงเงินที่ได้รับอนุมัติตามโครงการอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ผู้ใดสนใจนะคะ ฟังข้อมูลแบบนี้แล้วก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าสายด่วนโทรไปที่ หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นซีซั่นสองแล้วนะคะ สำหรับผู้ใดที่อยากได้โครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะคะ ก็ไปติดต่อกับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ แต่ว่าก็ต้องมีใบรับรองไปก่อนนะคะ
ครับ